Hello, hello, hello.
Where is Jerry?
Hello
Where
Hi Siri.
อะไรนะ
เชี่ยพูดซ้อนอ่ะ Where is Jerry?
What?
เจอรี่อะนะอ๋อ
ทำไมไม่เข้าใจอ่ะไม่คุณดูความหมายเจอรี่เหรอวะ
เจอรี่อะ
Oh my god. My god.
เจอรี่ Do you know Jerry?
Your dick is so long. What the fuck, man? Your dick so long. What the fuck?
มันบอกว่ามีดมึงยาวจัง
<laughs>
Why you so long, bro?
My dick.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมองไม่ได้มองมีดแล้วพี่
Right?
Deploying drone.
My dick so long บอกเงี้ย
Right here. Enemy tag. Reloading.
Can you? Yeah, hey.
Revealing area.
Sorry, sorry.
Let's go วู้ฮู้เข้ามาแล้ว
Reloading.
ข้างบน
ไป
Headshot. Enemy spotted A.
One enemy remaining.
หลังซ้ายหลังซ้าย
The fuck that's my?
Hawk out. Blinded.
อ้ายเฮียแม่งอยู่นี่
ปั๊บ
Why, but?
แล้วใครจะไปมาทิ้งตรงนี้วะ เนี่ย
I have the spike.
มึงโอเคไหมเพื่อน
โอเคไว้แมตช์เดียว
Last player standing.
โอ้ยให้อะไรนะเพื่อน
Yeah,
<laughs>
What do you forget the spike?
We have finding
ตะกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
พูดไม่ชัดไงมันก็เลยยิงไม่ได้เพื่อน
อ๋อโอเคโอเค
โทมัส Where is Jerry?
I don't know.
I don't know.
Terry is he plays CS:GO, bro.
Play CSGO มันบอกมันเล่น CSGO
Break away.
เพื่อนมันเพื่อนซื้อปืนกันเหรอกูไม่ซื้อนะ
ไม่ซื้อมัน <laughs> ไม่ซื้อก็แย่แล้วนี่ซื้อ
Scanning ahead.
Why in here?
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
Here.
โอ้โหโอ้โหชิบหายละชิบหายแล้วกูว่า
โอ้โหเพื่อนเหลือ8เพื่อน
เฮ้ย
เหลือ8 เพื่อน
อย่าเพิ่งมาเพื่อนมานะเจมส์ลาก่อนไม่
Last player standing.
โอ้
ไม่เจมส์สโมกอย่าหายตอนนี้นะเว้ย
เฮ้ยมาละ
<laughs> โอ้โห แม่ง ทำไมมาสองตัวเนี่ย
Wait, wait, wait.
Wait, wait, I'm gonna dog. Okay, let's do.
Enemy spotted B.
Heal, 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 please, heal, please.
Heal up, squad.
แกแฟงแกแฟง
You please, you please, you please. Let's go.
Hawk out. Blinded. Taken out.
ว่าใครยิงกู
บิ๊กขอหิวหน่อยดิเพื่อน
ฉันก็เลย
โอ้โหโอ้โห
Out. Found one.
กูเปิดทำไมวะเนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ยเลสเข้ามาแล้ว
Our spike carrier's down.
Sova, what the fuck?
Spike down B.
<laughs> วิ่งถูกแม่งเลย
หัวใจกูจะวาย
I can buy for you, Sova.
อยู่มันออมอยู่เออ
Got it. Open door.
ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่พูดสักคำ
โนนีดว่า
Okay.
เอามา support มา ต้องมีใช้ปืนที่อะไรสู้เขาวะเนี่ย
ก็ไม่มีตัวที่สปื้สปาร์เข้าไซส์นี่หว่า
Stupid Team LL
เชดเค เราเมา
30.
Someone is B.
ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ได้เว้ยประเด็นอ่ะ กูกดเดินไม่ได้ไอ้เจมส์ไอ้เหี้ย
ขวามือเพื่อนขวา
Last player standing.
Our spike carrier's down.
Spike down B. One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยกูกดเดินไม่ได้เดนมันจะตายนานละ ไปแล้วออกไปเจมส์
Hawk out.
ออกไปเพื่อนยิงมัน เออนั่นแหละ
Spike down A.
โอ้โห บิมโลบิมโลบิมโล
เออ
80แล้ว
Take my gun, take my gun.
เชีย
ที่ไม่กันที่มันอยู่หน้ากูไอ้สัตว์
Spike planted.
ที่โดนตุยตุยไปเนี่ย
Hawk out. Blinded. Out.
One enemy remaining.
อุ้ยตัวนี้เศษแล้วตัวนี้เศษ
อ่าก็มาดิก็มาดิ
Found one.
ไม่สว่างมันเอาปืนมาเหรอวะ
Put the wall down, Viper, put the wall down.
โห114แล้วเพื่อน
One down.
Last player standing.
I know exactly where you are.
เฮ้ยไปละต่อไป ต่อหน้าต่อตาเลย
One enemy remaining.
Hawk out!
เอาไฟหายเหรอ
สไปไปแล้วสไปไปแล้วกูขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ทันเหรอวะ
เฮียมันจะลงท่อไปนู่นเลยเหรอวะ
30 seconds left.
กูไม่ทัน มันหลอกมึง ทำได้ดีแล้ว
มึงดูกูขยับไม่ได้
แต่ AE sorry
Spike planted.
เห็นไหมโอ้ เฮ้ยเจอตัว
Hawk out! Blinded. Hawk out!
มันวิ่งหนีมันสุดชีวิตเลย เสียงวิ่งไปขวา
จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน
เฮ้ยไซเฟอร์โยนไซเบอร์เคส
เฮ้ย
คนยิง
บีมี
Here.
บีมี
เหมือนเรียกเฉยๆว่ะ
ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ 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 เสียงใครไม่รู้ เสียงโซวะเสียงโซวะ นี่ไง นี่ไง เสียงโซวะ เสียงโซวะ
B, B, B.
Here.
It's B, it's B.
There.
Time to hunt.
No one, no one, no one.
I find them.
Low, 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 low.
ปวดฉี่ปวดขี้ปวดทุกอย่างเลย
Low, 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 low.
นั่งขนลุกขนพองหมดแล้วกูเนี่ย
<laughs> ต้องสารคนปวดขี้ไว้เหี้ย
เล่นอะไรกับ เล่นเกมแล้ว
I hope we win. แล้วพวกเราจะชนะ Will try my best to let you win.
Don't give them ground.
นะครับดีที่สุดเพื่อปล่อยให้พวกคุณชนะ มึงตั้งใจเล่นก็พอไอ้สัส
Scanning ahead.
นี่แม่งไปแล้ว แม่งวิ่งไปแล้ว
B, a lot B.
Found them.
B and mid.
วิ่งไปแล้ว <laughs>
Hawk out!
มึงใจทุกอันเลยไม่ได้เจ๊ ข้างบนข้างบนข้างบนมึงมองข้างล่างไปนะมึงมองข้างบนให้
Here.
โอเค
ไปเอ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 
They get back A, A, A.
Healing over here.
It's A now. It's A, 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 A.
เยอะยัง
เยอะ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 ละ
Seek them out.
เฮ้ย heaven B heaven B
Found one.
ลงท่อลงท่อลงท่อ
Found one.
เดินกลางเดินกลางเดินกลาง กูลงล่างนะ
30 seconds left.
ลงมาเลย
Jet cam Cypher. Oh, one behind, hi, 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 hi.
One enemy remaining.
นี่อยู่กลางนี่อยู่กลาง
10 seconds left.
นี่อยู่กลางอยู่กลาง สวย
Hawk out! Hawk destroyed.
มี
B, B, B,
is B is B
B, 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 a lot B.
I'm coming
อุ้ย
โอเค
Nice.
โอ้ไหนไม่ช่วยหน่อยเหรอข้างบนน่ะ
They have 3 NT.
I know exactly where you are.
โอ้